คิดเร็วทำช้า ทำไทยเสียโอกาสฟรีวีซ่านักท่องเที่ยวจีน
The States Times NewsFlash ชัดเจนเป็นกลาง
นาวาเอกอนุดิษฐ์ นาครทรรพ รองหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยมองว่าการคืนสล็อตการบินจีนช่วงไฮซีซั่นกว่า แปดพัน เที่ยวบิน เป็นเรื่องน่าเป็นห่วงและควรมีการตรวจสอบโดยเร่งด่วน ว่าทำไมนักท่องเที่ยวจีนจึงไม่อยากมาเที่ยวประเทศไทยเหมือนที่ผ่านมา ทั้งๆที่รัฐบาลออกมาตรการวีซ่าเพื่อจูงใจนักท่องเที่ยวจีน ซึ่งตนมองว่ารัฐบาลยังแก้ปัญหาไม่ตรงจุด อยากขอให้มีการศึกษาหาทางแก้ปัญหาอย่างจริงจังทั้งยังไม่เห็นด้วยที่บริษัทท่าอากาศยานไทยออกมาบอกว่าการยกเลิกเที่ยวบินของสายการบินจีนเป็นเรื่องปกติ เพราะช่วงนี้ของทุกปีนักท่องเที่ยวจากทุกประเทศจะหลั่งไหลเข้ามายังประเทศไทย โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากประเทศจีน ที่ผ่านมารัฐบาลชุดนี้มีแต่คนคิดเร็วพูดเร็วแต่ทำช้า การแก้ปัญหาจึงยังไม่เกิดเป็นรูปธรรม ทำให้ไทยเสียโอกาสที่จะดึงเม็ดเงินจำนวนมหาศาลเข้าประเทศเหมือนรัฐบาลชุดอื่น
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่